ในพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคกล่าวเอาไว้มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่สองส่วน คือประเด็นที่หนึ่งกลุ่มบุคคลที่มาอยู่ร่วมกันจะทำอย่างไรจึงได้ชื่อว่ามีหัวหน้าที่ประเสริฐคำว่ามีหัวหน้าที่ประเสริฐคือผู้เป็นหัวหน้าผู้เป็นผู้นำจะต้องเป็นตัวอย่างในการประพฤติดีให้ได้เพื่อให้ผู้ที่ตามมาในภายหลังได้มีแม่แบบที่จะประพฤติดีตามประเด็นที่สองเพียงแค่เราสามัคคีกันอย่างในหมู่สงฆ์ขอแค่หมู่สงฆ์สามัคคีกันผู้ใดสามัคคีผู้นั้นก็ได้บุญแล้วการที่เราสามัคคีกันส่งผลอีกอย่างหนึ่งคือทำให้เราเกิดสมาธิได้ทำสมาธิให้เกิดขึ้นได้ดีอย่างไรเพราะเมื่อเราจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงก็จะปรากฏตามความเป็นจริงเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็ย่อมรู้ย่อมเห็นได้ตามที่เป็นจริง วันนี้ก็เป็นเช้าของวันพุธที่ 21 มกราคม 2569 และก็นับได้ว่าเป็นวันสุดท้ายของการอยู่ปฏิบัติธรรมคอร์สสุธรรมารุ่นที่ 14 นะพวกเรารุ่นที่ 14 ก็กำลังจะ จบภารกิจการปฏิบัติของเรา และก็จะได้แยกย้ายกลับภูมิลำเนา ก็อย่าลืมนะธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังไป นะการเพียรปฏิบัติที่เราได้ปฏิบัติไป ก็จงพยายาม ทำมันให้ต่อเนื่องนะทำมันให้ได้ สม่ำเสมอ และก็ยังเหลือเวลาอีกเล็กน้อย ก็อย่าลืมว่า ไม่จำเป็นต้องรีบเก็บข้าวเก็บของ ก็ยังมีเวลาปฏิบัติอยู่อีก เป็นชั่วโมง พวกเราก็อย่าเพิ่งรีบจิตส่งออกนะคิดวางแผน นะเรื่องราวอื่นๆหลังจากนี้ละกัน แล้วก็ได้เวลาที่พวกเรามากระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตร ก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น ดังนั้นก็ให้พวกเราตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้าและก็เพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ธรรมะวันนี้นำมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 ข้อ 535 เล่มที่ 20 ข้อ 535 ในพระสูตรนี้นะพระผู้มีพระภาค กล่าวเอาไว้มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่สองส่วน คือ ประเด็นที่หนึ่ง บริษัทที่มีหัวหน้า อันประเสริฐ หรือบริษัทมีหัวหน้าที่ประเสริฐ บริษัทนะ ก็คนละความหมายกับบริษัทจำกัดในปัจจุบัน เป็นบริษัทที่เป็นศัพท์บาลีหมายถึง หมู่หมายถึงคณะ หรือเป็นกลุ่มบุคคลที่มาอยู่ร่วมกันนั่นแหละ กลุ่มบุคคลที่มาอยู่ร่วมกัน จะทำอย่างไรจึงได้ชื่อว่ามีหัวหน้าที่ประเสริฐ นะใครเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าชุมชน นะใครเป็นเจ้าของกิจการต่างๆลองดูแล้วกันว่าเราจัดอยู่ในกลุ่ม ผู้เป็นหัวหน้าที่ประเสริฐหรือยัง นั่นคือ ภิกษุทั้งหลายก็บริษัทมีหัวหน้าที่ประเสริฐเป็นอย่างไร คือ บริษัทใดในกรณีนี้ พวกภิกษุผู้เถระเป็นผู้ไม่มักมาก ไม่ประพฤติย่อหย่อน ไม่เป็นผู้นำในทางสาม เป็นผู้นำในปวิเวก เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ผู้บวชมาในภายหลัง ย่อมถือเอาภิกษุ เถระเหล่านั้นเป็นแบบอย่าง จึงทำให้เป็นผู้ไม่มักมาก ไม่ประพฤติย่อหย่อน ไม่เป็นผู้นำในทางสาม เป็นผู้นำในปวิเวก เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุและเพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าบริษัทมีหัวหน้าที่ประเสริฐ ในภาพรวม คำว่ามีหัวหน้าที่ประเสริฐคือ ผู้เป็นหัวหน้าผู้เป็นผู้นำจะต้องเป็นตัวอย่างในการประพฤติดีให้ได้ เพื่อให้ผู้ที่ตามมาในภายหลัง ได้มีแม่แบบที่จะประพฤติดีตาม ในพระสูตรก็กล่าวถึงพระเถระพระเถระก็คือพระที่บวชเข้ามาตั้งแต่10 ปีขึ้นไป บวชเข้ามาได้ตั้งแต่10 ปีขึ้นไปก็นับได้ว่าเป็นพระเถระ และผู้ที่บวชมานานต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ที่บวชเข้ามาใหม่คือ ไม่มักมาก หรือบางสำนวนอาจจะได้ยินว่าไม่สั่งสมบริขาร ไม่ประพฤติย่อหย่อน ไม่เป็นผู้นำในทางสาม แต่ต้องเป็นผู้นำในการทำความเพียร เพื่อถึงเพื่อบรรลุเพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ถึงยังไม่บรรลุยังไม่ทำให้แจ้ง แต่พอพระเถระ ผู้บวชมาก่อนทำตัวอย่างอย่างนี้ได้ ผู้บวชมาหลัง ก็มีแม่แบบ ที่ดีให้ประพฤติตามเขาก็จึงประพฤติตามแม่แบบที่ดี ดังนั้นพวกเราเองที่อยู่ในสังคมอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวอยู่ในที่ทำงาน ก็จงทำตัวเป็นแบบที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้ เพราะมันเคยมีคนทำการทดลองนะที่เคยเล่าให้พวกเราฟังแล้วว่า มีครอบครัวหนึ่ง มีลูกอยู่2 คน นะผู้เป็นแม่ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านผู้เป็นพ่อก็ออกไปทำงาน เวลากลับจากเลิกงานผู้เป็นพ่อเปิดประตูเข้ามา ช่วงแรกๆผู้เป็นแม่ก็เดินเข้าไปกอดพ่อ นะ ลุกจากที่ นั่งอยู่แล้วก็เดินไปกอดพ่อ ทำไปสักพักหนึ่งผ่านไป ไม่แน่ใจว่ากี่วัน ต่อมาลูกคนโตก็เริ่มทำตาม พอเห็นแม่ลุกไปกอดพ่อก็ลุกบ้าง ลูกคนเล็กเห็นเขาเดินไป ก็เดินไปตาม เห็นเขากอดก็กอดตาม และพอทำไปสักพักหนึ่ง ต่อมา เมื่อผู้เป็นพ่อกลับมาจากทำงานเปิดประตูเข้ามาปุ๊บคนที่ลุกขึ้นก่อนกลายเป็นว่าเป็นลูกทั้งสองคนคือคนโตกับคนเล็ก นะเข้าไปกอดพ่อและแม่ก็เข้าไปกอดตาม นี่คือลักษณะการเป็นตัวอย่างที่ดีไม่จำเป็นต้องพูดว่าอ้าวพ่อมาแล้วไปหาพ่อสิไม่ต้อง ทำให้ดู ทำให้เห็น นะแล้วเด็กเขาก็ประพฤติตามได้เอง ก็เหมือนอย่างเด็กน้อยที่ใส่บาตรนะช่วงหลังๆก็จะเห็นว่าเจอหน้าพระปุ๊บ นั่งแล้วก็ยกมือไหว้ได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องบอกแล้ว แล้วก็ช่วงแรกๆที่เขาทำอย่างนี้เพราะเขาเห็นผู้เป็นย่าทำให้ดูก่อน ผู้เป็นย่าก็พามาใส่บาตรตั้งแต่ ยังไม่ได้ขวบปีดีด้วยซ้ำเขาก็เห็นอย่างนั้นมาจนชิน มีอยู่วันหนึ่ง ผู้เป็นย่าบอกให้ยกมือไหว้พระเขาก็ไม่ไหว้ แต่พอผู้เป็นย่า นั่งลงแล้วยกมือไหว้ไอ้เด็กคนนี้ก็นั่งลงแล้วเขาไหว้ตาม และสุดท้ายพอ บอกด้วยทำให้ดูด้วยบอกด้วยทำให้ดูด้วยทุกวันนี้อย่างที่พวกเราที่ตามไปบิณฑบาตก็คงเห็น เจอหน้าพระมาไกลๆบางทีก็นั่งลงไหว้ละนะ อย่างเมื่อเช้าก็ไม่ต้องมีใครบอกเขาก็ทำของเขาเอง และอย่างวันนี้เห็นการใส่บาตรก็รู้เลยว่า ทำเองละวันนี้ นี่คือลักษณะของการมีหัวหน้าที่ประเสริฐหรือการเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องบอกอะไรมากขอแค่เราทำให้ดู เท่านี้ก็ เพียงพอเหมือนกัน และยิ่งเราทำให้ดูแล้ว บวกกับมีการบอกมีการแนะนำมันก็ยิ่งทำให้ น้ำหนักในเรื่องนี้มันก็ มากยิ่งขึ้น ก็จึงต้องเอาเรื่องนี้มาให้พวกเราฟังเพราะสุดท้ายพวกเราก็จะต้อง แยกย้ายกลับไปสู่ครอบครัวกลับไปสู่ ที่ของเรา ทำอย่างไรคนใกล้ตัวของเราเขาจะ ประพฤติดีเหมือนเรา อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องพูดเยอะก็ได้ไม่จำเป็นต้องแนะนำเยอะ ทำตัวเราเองให้เป็นตัวอย่างที่ดี ให้เราเป็นหัวหน้าที่ประเสริฐ อันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่สองนะ พระผู้มีพระภาคกล่าวในพระสูตรนี้อีกว่า ภิกษุทั้งหลายสมัยใดพวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกันชื่นชมต่อกันไม่วิวาทกัน เป็นเหมือนน้ำนมกับน้ำต่างมองดูกันและกันด้วยสายตาที่เปี่ยมความรักอยู่ สมัยนั้นพวกภิกษุย่อมประสบบุญเป็นอันมาก ขอหยุดแค่นี้ก่อนไปต่อ เพียงแค่เราสามัคคีกัน อย่างในหมู่สงฆ์ขอแค่หมู่สงฆ์สามัคคีกัน ผู้ใดสามัคคีผู้นั้นก็ได้บุญแล้ว ได้บุญเพราะอะไร เพราะว่า สมัยนั้นพวกภิกษุย่อมอยู่กันเหมือนพรหม คืออยู่กันด้วยมุทิตาเจโตวิมุตติ มุทิตาเจโตวิมุตติ คืออะไรเอ่ย จิตของเราหลุดพ้นเพราะอาศัย การยินดี หรือพลอยยินดีตามเมื่อผู้อื่นเขาได้ดี เราจะไม่มีความอิจฉาริษยาเราจะไม่มีความ คิดไม่ดี ไม่มีความคิดประทุษร้ายเพราะเรามีมุทิตา คือความพลอยยินดีกับคนอื่น ที่เขาได้ดีที่เขาประสบความสำเร็จ เมื่อจิตใจเราดีอย่างนี้ สิ่งที่ตามมาคือ ผู้ที่มีความปราโมทย์ย่อมเกิดปิติ ผู้มีใจประกอบด้วยปิติกายย่อมสงบ ผู้มีกายสงบย่อมมีความสุข ผู้มีสุขจิตย่อมเป็นสมาธิ การที่เราสามัคคีกันส่งผลอีกอย่างหนึ่งคือ ทำให้เราเกิดสมาธิได้ และก่อนหน้านี้ก็คือทำให้เราได้เกิดบุญด้วย ทำสมาธิให้เกิดขึ้นได้ดีอย่างไร เพราะเมื่อเราจิตตั้งมั่นแล้วสิ่งทั้งปวงก็จะปรากฏตามความเป็นจริง เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็ย่อมรู้ย่อมเห็นได้ตามที่เป็นจริง เห็นไหมว่าความสำคัญ อย่างยิ่งไม่แพ้กัน และเราลองพิจารณาในมุมตรงกันข้าม ถ้าเราเกิดขัดใจไม่พอใจ บาดหมางกับใครสักคนหนึ่ง ถามดูซิว่า ตอนนั้นเนี่ยเราประคองจิตให้เป็นสมาธิได้ง่ายหรือได้ยาก ขนาดนั่งหลับตาก็ยังมาหวนนึกถึงคำพูดการกระทำของ คนที่เราไม่ชอบใจ ตรงกันข้ามถ้าเรารักใคร่กันสามัคคีกัน ทำอะไรมาเราก็ ไม่เก็บมาติดใจ ยังมองดูกันและกันด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความรัก เมื่อเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นเหตุให้ เราได้ประสบบุญอย่างในพระสูตรเพราะเราอยู่กันด้วยมุทิตา เราจะไม่อิจฉาริษยาอย่างที่ทราบกัน ก็เหมือนลูกหลานเราที่ประสบความสำเร็จ ถามว่าเราอิจฉาลูกอิจฉาหลานไหมไม่เลย ส่วนใหญ่มีแต่รู้สึกดีใจด้วย นะปีติใจด้วยนั่นแหละ ทำอย่างไรความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นกับบุคคลอื่นๆนะทั้งเพื่อนของเราทั้งญาติธรรมสังฆธรรมิกของเราทั้งหมด นะ เมื่อเราอยู่อย่างนี้นั่นแหละเราก็อยู่ด้วยมุทิตาเจโตวิมุตติ และก็นำไปสู่ความปราโมทย์ปิติ ปัสสัทธิแล้วก็จิตตั้งมั่น นี่ก็เป็นหลักๆ2ประเด็นที่อยู่ในพระสูตรนี้ จากเล่ม20ข้อ535เพื่อให้เราได้ไปพิจารณา ว่าการกระทำของเราเองเนี่ยเป็นอย่างไร ขอแค่เราเริ่มต้นดี นะ ขอแค่เราสามัคคีกันที่เหลือมันมาเอง นะพระผู้มีพระภาคเปรียบอุปมาเหมือนเมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกลงบนภูเขา เมื่อฝนตกลงมาหนักๆน้ำก็จะไหลไปตามที่ลุ่ม จากนั้นก็จะทำซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็ม เมื่อซอกเขาลำธารและห้วยเต็มแล้ว ก็จะทำหนองให้เต็ม หนองที่เต็มแล้วก็จะทำบึงให้เต็ม บึงที่เต็มแล้วก็ทำแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยที่เต็มแล้วก็ย่อมทำแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ที่เต็มแล้วก็ย่อมทำมหาสมุทรให้เต็ม เหมือนกัน สมัยใดเรามีความสามัคคีกัน มองดูกันและกันด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความรัก เราเองจะประสบบุญเป็นอันมาก เราก็จะอยู่เหมือนพรหมเขาอยู่รวมกันคือ อยู่ด้วยมุทิตาเจโตวิมุตติ และก็จะไปต่อถึงความปราโมทย์ถึงปีติถึงปัสสัทธิถึงสุขแล้วก็จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ มันย่อมเป็นธรรมไหลไปสู่ธรรมอย่างนี้ เหมือนที่อุปมาของพระผู้มีพระภาคว่าฝนตกบนภูเขาที่ตกลงมาหนักๆน้ำก็จะไหลลงมา แล้วก็จะทำให้พื้นที่ข้างล่างเต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำถ้าน้ำเยอะนอกจากเต็มไม่พอก็ท่วมได้ด้วยนะ นี่แหละ จุดเริ่มต้นแค่จุดเดียว คือมองดูกันและกันด้วยสายตาที่เปี่ยมความรัก นะมีความสามัคคีกันเท่านั้นเอง ดังนั้นใคร ปรารถนาจะได้บุญ ใครปรารถนาจะให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ นะ ใครปรารถนาที่จะได้มุทิตาเจโตวิมุตติ ก็ต้อง นี่แหละอาศัยเหตุ อาศัยธรรมที่เป็นเบื้องต้น นั่นก็คือ การอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีกัน การอยู่อย่างมองดูกันและกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก คนอื่นเขาจะเป็นอย่างไรเราไม่ต้องไปสนใจ เราเอาตัวเราเองให้ได้รับประโยชน์ดีกว่า เพราะถ้าเราทำเราได้ คนอื่นไม่ทำเขาไม่ได้ เราทำเราได้บุญ เราทำเราได้มุทิตาเจโตวิมุตติ เราทำเราชื่อว่าอยู่เหมือนพรหม เราทำก็เป็นเหตุให้ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ ประโยชน์มีหลายอย่าง ก็ให้พวกเราพิจารณา เป็นธรรมะที่ฝากเอาไว้นะ ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกัน ตอนแรกว่าจะเอาไปอ่านช่วง โอวาทตอนปิดนะอ่านตอนเช้าดีกว่าคนเยอะดีนะ จะได้ทราบไปพร้อมๆกัน นะเผื่อใครอยากได้บุญแบบไม่ต้องเสียเงิน ก็จะได้สร้างบุญแบบไม่ต้องเสียเงิน ไปเริ่มกับการ ประพฤติปฏิบัติภายในจิตในใจของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราในช่วงเช้าวันนี้ ก็เหมือนเดิมนะพวกเรามีนัดกันตอน 10 โมง ฟังโอวาทเสร็จก็ถ่ายรูปร่วมกัน นะ ใครอยากมา ฟังธรรมอยากมาถ่ายรูปก็นั่นแหละประมาณ ก่อน 11 โมง ทุกๆรุ่นก็จะมีการถ่ายภาพรวมกันเอาไว้เป็นที่ระลึก อย่างพวกเรารุ่นที่ 14 นะก็มา ถ้านับเป็นปีก็ 2 ปีเศษละนะที่จัดกิจกรรมแบบนี้ เดือน 3 อาจจะสัญจรไปเชียงราย เดี๋ยวดูสถานที่ดูเหตุปัจจัยอีกที เดือน 5 ก็กลับมาที่นี่เหมือนเดิม เดือน 7 ก็ไม่มีเพราะเดือน 7 ต้องเดินทางไปอเมริกา นะ เดือน 11 นะช่วง กฐินนะก็คงเว้นไป อาจจะมีอีกทีก็คือเดือน 12 เดี๋ยวดูอีกทีว่า มีเวลาไหนจัดได้บ้างนะก็เท่ากับว่าคอร์สเราเหลือแค่ อีก2 ครั้งเท่านั้นเอง ก่อนไปอเมริกา หรือทั้งปีก็เหลืออีกแค่3 ครั้งเท่านั้นเอง ไม่ได้ง่ายนะ เวลาช่างรวดเร็ว หรือถ้าใครอยากอยู่ต่อนี่ 25-29 งานปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุมงคลวนาราม ก็น่าจะ5 คืน 5 วัน 4 คืนเหมือนกัน เผื่อใครสนใจอยากจะอยู่ต่อ เอาละก็คงพอสมควรแก่เวลา สุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมาจงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
สา เก็บตัว กราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาถายาทุปปาชติติ กาเลทะทันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสสมาทาเทอปติวานาจิตโตยาถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สา ธุกราบพระพร้อมกันกราบ